สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 366 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุง ปี 2508 พิมพ์นิยมบัวหก เนื้อทองเหลืองสภาพสวยน่าใช้น่าบูชานะคะ วันนี้นะคะเห็นพระสวยๆก็เลยจัดมาถึง2องค์นะคะ สวยเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ค่ะ พิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์บัวหกนะคะ ปี 2508 นะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ องค์เล็กๆน่ารักนะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงนะคะ ปี 2508 พิมพ์นิยมนะคะ สภาพสวยก็จะอยู่ที่องค์ละ250 ค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับคู่นี้นะคะ ทางช่องคิดแค่ 450 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกีบบัว เนื้อเมฆพัดหลังยันพระปิดตา หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม สภาพสวยสภาพเดิมค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับพระกีบบัวเนื้อเมฆพัดหลังยันพระปิดตานะคะ สภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวยโภคทรัพย์หลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา ปี 2563 เนื้ออันปาก้าต่อโค้ดหมายเลข 1659 สภาพสวยสภาพเดิมค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นรวยโภคทรัพย์นะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่สวงวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์จังหวัดลพบุรีปี 2555 เนื้อทองแดงหน้ากากสำริดต่อโค้ดด้านหลังสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่สวงนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปี 2544 หลวงพ่อชื่นวัดยานเสนปลุกเสกเนื้อทองแดงสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญพระพรหมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหูในตัวเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าใช้น่าบูชาค่ะ เหรียญเก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะองค์นี้จะมีหูในตัวนะคะ ค่ะ รับรองนะคะเก่าจริงนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อโบราณหูในตัวเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหล่ทองลงยาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2557 ต่อโค้ดหมายเลข287สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากด้วยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะลงยาสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานกุวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่ามากน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆนะคะก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานกุวัดท่ามะไฟนะคะสวยเดิมเก่าๆแบบนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์หน้าเล็กปี 2485 เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญเก่ามากเลยนะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์หน้าเล็กนะคะเนื้อทองแดงสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นปืนแตกปี 2528 จังหวัดพิจิตรเนื้อทองแดงผสมรมดำพิมพ์เสียนโตนิยมสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะเป็นพระบ้านๆนะคะ เก่ามากค่ะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะรุ่นปืนแตกสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะมาอีกแล้วนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆนะคะก็จัดไปเลยนะคะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่รู้แต่ว่าเก่านะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสมหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ หล่อเก่ามากเลยนะคะสำหรับนางกวักนะคะ เห็นไหมคะเก่าจริงนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับนางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสมหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมากระไหลทองหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น3ปี 2504 สภาพสวยสภาพเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับเหรียญเสมากระไหลทองหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะรุ่น3ปี 2504 สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 950 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกปี 2532 เนื้อผงใบลานหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สภาพสวยสภาพเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะ สวยทุกรุ่นแล้วก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ เมตตาบารมีสูง น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังยันตี ปี 2512 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยพระเดิมนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันตีนะคะ เห็นไหมคะ สวยเดิมค่ะ พระก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จหลังยันตีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีร่วมปลุกเสกนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จสายลุงหลังยันออกวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง ปี 2524 สภาพสวย สภาพสวยนะคะ วันนี้จัดมาถึง2องค์นะคะ สวยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ลายก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่พระสวยพระเดิมค่ะ เห็นไหมคะ สวยทั้งคู่เลยนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จสายลุงนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับพระสมเด็จสายลุงหลังยันออกวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองนะคะ สภาพสวยสภาพเดิม2องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 300 ได้ถึง 2 องค์ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จ แพร 9,000 เนื้อผงลาย ปี 2536 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ฝังตะกรุดทองนาคเงิน สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะ ฝังตะกรุดด้านหน้านะคะ ทองเงินนาคนะคะ สวยมากค่ะ สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เป็นเนื้อผงลายสายลุงนะคะ สวยจริงค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จแพร 9,000 เนื้อผงลายสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังฝังก้างปลาไม่ทราบที่สภาพดี เนื้อจัดเนื้อแก่งมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ด้านหลังจะมีก้างปลาฝังอยู่นะคะ เก่ามากเลยนะคะ ถ้าท่านใดทราบที่นะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงหลังฝังก้างปลาไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายหลังยันน้ำเต้านูน ท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกออกวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง ปี 2513 สภาพสวยสภาพเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ ลายก็จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้สำหรับพระสมเด็จเนื้อผงลายหลังยำนับเต้านูน ท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกออกวัดศรีละขันธ์นะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ปี 2537 กระไหลทอง ลงยา ตอกโค้ด สภาพสวย สวยเดิมนะคะ สวยมากด้วยค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กระไหลทองเต็มนะคะ ด้านหน้าก็ลงยาได้สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ กระไหลทองลงยาสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์อกคุดเสียนบาทไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์พระก็เก่าเลี่ยมกรอบอย่างดีสวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บสะสมนะคะ สวยเดิมค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ พระสวยกรอบสวยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะคะ ไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อแปะลงสีเนื้อโลหะวัดมะขาม จังหวัดปทุมธานี เลี่ยมกรอบอย่างดี พร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ องค์พระสวยมากเลยนะคะ ผิวเดิมๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผิวสวยผิวเดิมเลยนะคะที่สำคัญได้กรอบได้เลี่ยมสวยๆอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องนำไปเลี่ยมใหม่ให้เสียเงินนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อแปะลงสีเนื้อโลหะวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักงาแกะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้นะคะก็เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้นะคะ สวยมากนะคะเห็นไหมคะ สวยจริงนะคะค่ะสำหรับนางกวักงาแกะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ใหญ่วัดระฆังกรุงเทพใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะองค์พระก็เก่านะคะแต่ที่ดีนะคะตลับสวยมากเลยนะคะตลับอย่างดีอย่างสวยเลยนะคะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะทั้งองค์พระแล้วก็ตลับอย่างสวยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะเนื้อผงพิมพ์ใหญ่วัดระฆังกรุงเทพใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหนุมานฆ่าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 เนื้อโลหะตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐาน สภาพสวยนะคะสภาพสวยเดิมกล่องเดิมนะคะวันนี้เราจัดมาถึง3องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่องค์แรกนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าสวยเหมือนกันทุกองค์นะคะไม่ว่าจะเป็นกระไหล่ทองหรือว่าเนื้อทองแดงผิวไฟหรือว่า อาปาก้านะคะสวยหมดทุกองค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมทีละองค์ชัดๆค่ะ องค์แรกก็จะเป็นเหมือนทองแดงนะคะแต่ดูแล้วจะเป็นสองกษัตริย์นะคะสำหรับองค์แรกนะคะสวยมากนะคะเห็นไหมคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์ก็กำลังดีเลยนะคะสำหรับหนุมานลูกพระพายนะคะ องค์ที่สองก็จะเป็นกระไหล่ทองนะคะแต่ก็ดูแล้วเป็นสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะเนื้อจะเป็นทองแดงแล้วก็องค์ตัวเป็น กระไหล่ทองนะคะสวยมากสวยเดิมนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆค่ะเห็นไหมคะพร้อมกล่องเดิมด้วยนะคะ องค์ที่3ก็น่าจะเป็นอาปาก้านะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะสำหรับ3ตัวนี้นะคะลูกพระพายหนุมานนะคะฆ่าไม่ตายนะคะ สวยเดิมทุกองค์นะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆค่ะ สำหรับหนุมานลูกพระพายฆ่าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะสวยพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะถ้าท่านใดรับ3องค์ก็จะอยู่ที่600นะคะสวยมากเลยนะคะคุ้มสุดคุ้มกับราคาเบาๆกล่องละ200นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จพระหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2538 สภาพสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะวันนี้นะคะเห็นพระสวยๆก็จัดมาถึง2องค์นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญ2องค์นี้ราคาเบามากเลยนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะเก็บสะสมไว้ชมหรือว่าเก็บไว้แจก ให้กับผู้รับนะคะดีทั้งผู้ให้ก็ผู้รับนะคะดีมากเลยค่ะสวยเดิมทั้ง2องค์เลยนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นหลังเรียบนะคะสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะพระหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ150ค่ะแต่ถ้าท่านใดรับ2องค์นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะลดไปเลยนะคะกับพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญฉลองอายุ100ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 เนื้อโลหะลงยาหน้ากากทองสำริดต่อโค้ดหมายเลข218สภาพสวยกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะลงยาสวยๆนะคะกับองค์พระ สีทองนะคะหรือลงทองนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะด้านหลังก็จะเป็นหน้ากากทองเหมือนกันนะคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะสวยทุกรุ่นนะคะแล้วก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับเหรียญฉลองอายุ100ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะเนื้อโลหะลงยาหน้ากากทองสำริดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-7547110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ รับรองได้พระแน่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ